สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับ เมียฝรั่งนะคะ คนแปดริ้วนะคะ in Germany นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมา เออ แชร์ประสบการณ์ชีวิตหรือว่าจะมาเล่าชีวิตให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะว่า อยู่ประเทศเยอรมันนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เออผู้หญิงไทยที่อยู่เยอรมันนะคะ ไม่ได้รวยอย่างที่คิดเนาะ ไม่ได้รวยอย่างที่คิดอย่างที่เพื่อนๆทุกคนเอ่อ ได้ยินและได้ฟังมานะคะ เราเป็นอีกคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่เป็นเมียฝรั่งที่ ที่จนที่สุดนะคะ คือหมายถึงว่าเราไม่มีบ้านเราไม่มีรถเราไม่มีอะไรเลยนะคะ ที่เมืองไทยเนาะ เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ ที่ที่ที่เมืองไทยเนาะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็เคเป็นแค่แม่บ้านเอ่อทำงาน เป็นแม่บ้านทำความสะอาดนะคะ ได้เงินเดือนเพื่อเอ่อพอเลี้ยงตัวเองเนาะพอได้มีได้เก็บได้ใช้นะคะ แต่ไม่พอที่จะเออไปทำงานเออไปไม่ใช่ไปทำงานนะคะเพื่อนขอโทษ ไปซื้อบ้านหรือไปซื้อเออ รถ ที่เมืองไทยได้นะคะ ก่อนอื่นก็จะมาบอกเพื่อนๆเออก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะว่าเรามาอยู่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยได้ สิบแปดปีแล้วนะคะสิบแปดปีเต็มนะคะ สิบแปดปีเต็มเนี่ย เรายังไม่มี เรายังไม่มีบ้านไม่ไม่มีรถไม่ไม่มีอะไรที่เมืองไทยเลยนะคะ ไม่มีไม่มีไม่มีนะคะ ไม่มีสักอย่างนะคะ แล้วแถมนะคะ เมืองไทยก็ไม่ได้กลับทุกปีเหมือนคนอื่นเขานะคะ ทุกคนเมืองไทยเราก็จะได้กลับแค่ สามปีถึงจะได้กลับสักทีหนึ่งนะคะสามปีก็คือหมายถึงว่าสองปีเต็มแล้วก็ปีที่สามนะคะ เราถึงจะได้กลับนะคะ เพราะว่าต้องประหยัดนะประหยัดค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่ไม่ได้กลับเออเมืองไทยเหมือนคนอื่นเขานะคะ เป็นเมียฝรั่งที่ ที่จนที่สุดนะคะ จนแล้วก็ต้องเก็บหอมรอมริบเนาะ ทุกบาททุกสตางค์นะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเอ่อเยอรมนีเนาะ เราก็ต้องทำงานนะเพื่อนๆ ทำงานเพื่อจะเก็บสะสมเงินเกษียณนะคะเพื่อเพื่อไว้เลี้ยงเอ่อตัวเองนะคะเลี้ยงชีวิตตัวเองเนาะ ต่อไปนะคะถ้าเราเอ่ออายุมากขึ้นนะคะเราก็ จะได้มีเงินเกษียณก้อนนี้นะคะเอาไว้เอ่อ เอาไว้ เอาไว้ใช้จ่ายนะคะ ป้าก็เลยเราก็เลยต้องทำเอ่อ ทำงานนะคะเพื่อที่จะ เก็บสะสมเงินเกษียณเนาะ เพื่อเอาไว้ ยามแก่นะคะยามเราแก่เฒ่าเนาะแต่จริงๆแล้วเออของเรานะ ของฟ้าก็ จะไม่ได้ไม่ไม่ได้มีเงินเกษียณเยอะเหมือนเหมือนคนอื่นนะคะเพราะว่า อายุการทำงานของเราน้อยนะคะ ไม่ได้เพราะว่าเข้ามาอยู่ในประเทศเยอรมันอายุก็สามสิบฝ่าแล้วเนาะกว่าจะได้ทำงานนะคะเลี้ยงลูกแล้ว กว่าเราจะได้ไปทำงาน เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ก็คงจะ อาจจะถึงเวลาปลดเกษียณก็อาจจะได้สักประมาณ สองหมื่นหรืออะไรประมาณนี้ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนาะสองหมื่นสองหมื่นกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็โอเคนะคะก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้อะไรเลยเนาะ ชีวิตที่มาอยู่ที่นี่นะคะก็ จะบอกทุกคนเลยนะคะว่าก็ไม่ได้สบายเนาะ อย่าง อย่างที่อย่างที่ฝันเอาไว้นะคะว่าเออมีผัวฝรั่งผัวฝรั่งให้เงินใช้ให้เงินซื้อบ้านให้เงินซื้อรถ ให้เอ่อเงินไปเที่ยวกลับไปบ้านให้พ่อให้แม่ใช้จ่ายให้พี่ให้น้องช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวที่เมืองไทยนะคะเออไม่ไม่มีไม่มีนะคะเพื่อนๆคือบอกตรงว่าไม่มีนะคะเราต้องทำมาเองเนาะ ต้องทำมาเองแล้วก็ต้อง ต้องเบียด ต้องกับเอ่อพูดง่ายๆว่าต้องกระเบียดเกษียณนะคะเพื่อที่จะส่งไปให้คนที่บ้านนะคะ เพื่อที่คนที่บ้านจะได้ มีค่าใช้จ่ายนะคะคือหมายถึงแม่หรือว่าพ่อของเราที่ที่ที่อยู่เมืองไทยเนาะ คือพอมาอยู่นี่สิบแปดปีก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะลำบากนะคะลำบากลำบากมากๆลำบากกับการอดทนลำบากกับขนบกับประเพณีของของเขานะคะแต่โชคดีที่มีงานที่ยังมีงานได้ทำเนาะ มีงานได้ทำงานงานก็ไม่ใช่งานเออเออเออเต็มวันนะคะเป็นงานแค่สี่ชั่วโมงเนาะ แล้วก็มินิจ็อบอีกสองชั่วโมงก็เป็นหกชั่วโมงนะคะแต่ว่าก็จะไม่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรเท่าไหร่นะคะก็เป็นงานทำความสะอาดเนาะเป็นงานทำความสะอาดโรงแรมแต่ว่าถ้าอยู่ในประเทศเยอรมัน ถ้าเราเออถ้าเราขยันนะคะเพื่อนๆก็จะเออหางานได้ง่าย คือที่ประเทศเยอรมันก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาจะไม่ เขาจะไม่กำหนดอายุของคน ที่จะทำงานนะคะถ้าคุณยังมีแรงคุณก็ทำต่อไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะ ปลดเกษียณนะคะแล้วถ้าคุณปลดเกษียณตอนตอนนี้ก็คิดว่าปลดเกษียณในประเทศเยอรมันก็ประมาณอายุหก หกสิบเจ็ดนะคะหกสิบเจ็ดหกสิบหก หกสิบเจ็ดนะถ้าถ้ารุ่นถ้ารุ่นนี้ต่อไปนะคะแต่เราก็สามารถที่จะปลดเกษียณก่อนอายุได้นะคะประมาณหกสิบสาม หกสิบสี่เราก็สามารถปลดได้แล้วแต่ว่าเขาก็จะหักนะคะเพื่อนๆเขาก็จะหักเงินเกษียณถ้าเราปลดไม่เต็มเขาก็จะหักนะคะ แต่เออเขาแต่ว่าถ้าเราไม่พอกับเงินเงินเกษียณที่เรามีอยู่นะคะเพื่อนๆเราก็ต้องไปทำงานเป็นเออเป็นแบบ Minijob นะคะ Minijob ก็คือ เอองานสองชั่วโมงเนาะตอนเช้าตอนเย็นตอนกลางวันอะไรกันแล้วแต่แล้วแต่ที่ที่เราจะหาที่เราจะหาได้นะคะคือเป็นงานงานพวกนี้นะคะในประเทศเยอรมันจะเยอะนะคะเยอะมากๆเลยนะคะ เยอะมากๆถ้าคนที่ไม่ถ้าคนที่ไม่ขี้เกียจนะคะเพื่อนๆก็ก็จะไปหางานแบบนี้ทำนะคะรายได้ดีพอสมควรนะคะเพราะว่าตก ตอนนี้ก็ห้าร้อยยูโรนะคะห้าร้อยยูโรนะคะสองชั่วโมงก็ห้าร้อยยูโรเนาะห้าร้อยยูโรคิดเป็นเงินไทย เออ คิดเป็นคิดเงินเป็นเงินไทยก็เกือบเกือบเกือบสองหมื่นนะคะเพื่อนๆ ก็เกือบสองหมื่นบาทเนาะสองหมื่นบาทตีไปซะสองหมื่นบาทเนาะ สองหมื่นบาทเงินไทยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่เอ่อที่หาง่ายที่สุดนะคะคืองานทำความสะอาดในประเทศเยอรมนีนะคะ คืออยู่ที่นี่มาก็นานแล้วนะคะสิบเจ็ด สิบแปดปีนะคะเพื่อนๆไม่มีเออ ไม่มีที่ไม่มีทางที่เมืองไทยนะคะไม่มีไม่มีที่ไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีอะไรที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้เราตอบว่าอยากกลับไปอยู่เมืองไทยไหม ถ้าจะให้เรากลับไปอยู่ตลอดชีวิตน่ะ เราไม่ไปนะคะ คือการอยู่ที่ที่เมืองนอกที่ประเทศเยอรมันก็จะมี ก็จะมีการันตีที่ดีกว่าก็คือว่าอย่างน้อยเราก็มีมีสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลที่นี่ฟรีนะคะแล้วก็การรักษาพยาบาลการช่วยเหลือการช่วยเหลือของเขาก็จะดีกว่าที่บ้านเรานะคะแต่ว่าถ้าจะให้เรากลับไปอยู่ที่เมืองไทยถ้าให้ไปไปมามาก็จะไปอยู่นะคะแบบไปไปเออไปทิ้งสองสามเดือนแล้วก็กลับมาอะไรประมาณนี้นะคะหน้าหนาวก็หลบหนาวไปอยู่ที่นู่นสักสองสามเดือนแล้วก็แล้วก็กลับแล้วก็กลับเข้ามาใหม่อะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็โอเคคิดว่าอย่างนี้มีความสุขกว่านะคะแต่ว่าถ้าจะให้ไปซื้อบ้านหรือซื้อรถซื้ออะไรทิ้งไว้ที่เมืองไทยนะคะก็ไม่มีใครเขามาดูแลให้เรานะคะเพื่อนๆ ก็คือว่าพี่น้องเขาก็คงจะไม่มาดูแลให้เรานะคะ ถ้าเขาจะดูแลเขาก็คงจะ เออก็คงต้องจ้างเขาเนาะ เพราะแล้วเราก็คิดว่าคงจะไม่เอาเงินไปเสียในส่วนนี้นะคะ เพราะ plan ในพลาเออเออก็คือว่า อนาคตวางแผนไว้ว่าก็ จะไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นะคะถ้าเกิดกลับไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันตอนปลดเกษียณนะคะก็จะไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ สองสาม เดือนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็แล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือ การเป็นอยู่ที่นี่ถือว่า ลำบากไหม ถามว่าลำบากไหมลำบากค่ะ ลำบากลำบากจริงอยู่ แต่ว่าการในอยู่ในประเทศเยอรมันเขาก็จะไม่ปล่อยให้ประชาชนของเขาอดตายนะคะคือเขาก็จะไม่ปล่อยให้เราอะ เออระหกระเหินเล่ร่อนเขาจะมีหน่วยช่วยเหลือช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากเนาะอย่างเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเงินเกษียณเราไม่พอเราก็สามารถไปทำงานมินิจ็อบได้ แล้วเราก็ยังไปขอเงินเอ่อช่วยเหลือได้นะคะ ก็ยังมีเงินส่วนนี้นะคะเข้ามาจุนเจืออีกแต่ประเทศไทยไม่มีนะคะประเทศไทยถ้าเกิดเราไปตอนแก่ถ้าตอนแก่ที่เราไม่เราไม่มีแรงที่จะทำงานแล้วนะคะไม่มีลูกไม่มีหลานเลี้ยงนะคะ ก็ เราก็ต้องไปสู้ชีวิตที่เมืองไทยอีกก็เลยคิดว่า วางแผนว่าอยู่ที่ประเทศเยอรมันจนจนตายนะคะ จนกว่าตัวเองจะ ลาโลกนี้ไปเนาะ เพราะที่บ้านก็ไม่มีใครแล้วมีแต่พี่น้องนะคะพ่อแม่ก็ตายหมดแล้วนะคะ ก็ไม่มีไม่มีไม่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 มีห่วงไม่มีห่วงอะไรแล้วแต่ว่าถ้าจะไปซื้อที่ซื้อบ้านปลูกไว้ที่เมืองไทยแล้วให้พี่น้องดูแลก็คงจะไปพึ่งเขาไม่ได้นะคะพึ่งเขาไม่ได้มากนะ พึ่งได้ก็ต้องจ่ายเป็นเงินนะคะ ก็ต้องจ่ายเป็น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 เงินเขาถึงจะดูแลให้แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะดูแลให้เราหรือเปล่านะ ก็คิดว่าไม่น่าจะไปอยู่ที่นู่นนะคะ ก็คิดว่าคงจะไม่ไม่กลับไปอยู่เมืองไทยอย่างถาวรนะคะเหมือนคนอื่นเขา แต่ว่าเออ ก็ความคิดมันก็ต่างกันนะคะบางคนเขาก็อยากกลับไปอยู่ เออ บ้านเขาเออเมืองไทยอย่างถาวรนะแต่ตัวเราไม่ ไม่ไม่ไม่อยากกลับไปอยู่แบบนั้นเนาะ คิดว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ คือมันชินแล้วนะคะกับกับที่นี่เนาะชินชินกับชีวิตที่นี่แล้วนะคะชินกับการหางานที่นี่ชินกับมีเพื่อนเป็นเป็นคนเยอรมันนะคะ ก็ชินกับภาษานี้นะคะชินกับการเดินถนนที่ประเทศเยอรมัน คือกลับไปเมืองไทยก็โดน เดินถนนก็เดินไม่เป็นนะคะเพื่อนๆก็คงจะถูกรถชนตายสักวันหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดไปเดินถนนเอ่อเอ่อในในที่นู่นนะคะเพราะทางม้าลายในประเทศไทยเขาก็ไม่จอดให้ข้ามนะคะไม่เหมือนที่นี่นะคะที่นี่เขาก็ถ้าเห็นทางม้าลายนะคะเขาก็จะจอดให้ให้เราข้ามเนาะเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ ฟ้าก็เลยคิดว่า อนาคตก็คงจะอยู่ที่นี่แล้วก็ตายที่นี่นะคะเพราะฟ้าไม่มีไม่มีพันธะอะไรที่เมืองไทยเนาะ เออลูกลูกลูกเต้าฟ้าก็ไม่มีนะคะที่เมืองไทยเนาะ ก็มีแต่พี่น้องนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะใช้ชีวิตอยู่ที่อยู่ที่นี่น่าจะดีกว่านะคะ น่าจะดีกว่า นี่ก็คือประสบการณ์ชีวิตนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด ปีของฟ้านะคะที่ เอ่อที่ที่อยู่แล้วก็ต่อสู้มานะคะ คือชีวิต สิบเจ็ด สิบแปด ปีในประเทศเยอรมันก็คือทำความสะอาดมาตลอดนะคะ คือทำงานทำแต่งานทำความสะอาดนะคะ พอเก็บหอมรอมริบพอมีเหลือบ้างนะคะ แต่ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ ไม่ได้ร่ำรวยถึงขนาดที่จะไปไปซื้อไปซื้อไปซื้อบ้านไปซื้อรถทิ้งไว้ที่เมืองไทยหรือว่า เราก็ไม่อยากที่จะไปติดหนี้ติดสินไปยืมไปยืมกู้หนี้ยืมสินในธนาคาร เอามาผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรงี้ก็ก็ไม่อยากก็ไม่อยากจะไปเป็นตรงนั้นทั้งๆที่ก็เงินเดือนก็พอที่จะส่งได้สบายๆอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ก็ เออก็พอใช้ได้นะคะ ก็พอที่จะทำได้อยู่นะคะ ก็คือมีน้องชายมีมีพี่มีน้องเขาก็ยุนะคะ ยุให้ไปซื้อนะคะ ไปซื้อแล้วบอกว่าให้ ให้ปล่อยให้คนเช่าอะไรอย่างนี้ประมาณนะคะ แต่ว่า เราคิดว่าเราไม่อยากไปติดหนี้ตรงนั้นนะคะ ไม่มีหนี้ดีแล้วนะคะเพื่อนๆอยู่ที่นี่ก็ทำกินไปถึงมันจะไม่ ถึงมันจะไม่ได้ร่ำรวยมากมายนะคะ แต่ว่าก็กินอิ่มนอนหลับนะคะ กินครบสามมื้อนะคะ แล้วก็นอนหลับนะคะ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปเอาหนี้เอาสินที่ไหนมา มาเออ มาลกหัวสมองนะคะเพื่อนๆ ก็คิดว่า เพื่อนๆเออแต่ละคนก็มีความคิดแตกต่างกันนะคะ บางคนก็คิดว่าเออทำงานทำเงินหอบกลับบ้าน เอาไปตักกักตักกักตุนไว้ที่นู่น หรือบางคนก็ทำงานแล้วก็เอาเงินส่งไปให้พี่ส่งไปให้น้องที่นู่นเออใช้จ่ายแต่ตัวเองก็มาลำบากลำบนอยู่ที่นี่นะคะ คือไม่ได้ไม่ได้สบายเนาะตื่นแต่เช้าไปทำตื่นแต่เช้ากลับมืดไปทำงานฟ้าตื่นแต่หกโมงเช้า กว่าจะกลับถึงบ้านก็ สองทุ่มนะคะสองทุ่มกว่าเนาะรวมทั้งงานเช้างานเย็นด้วยก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะลำบาก แต่ต่อไปนี้ก็จะไม่ทำให้ตัวเองต้องลำบากเหนื่อยขนาดนั้นนะคะ ก็จะอยู่แบบพอเพียงนะคะ อยู่แบบพอเพียงในประเทศเยอรมนีนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำงานเก็บสะสมเงินเกษียณอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ มาดูกันนะคะว่าต่อไปฟ้าจะได้เงินเกษียณเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆชีวิตนะ ในต่างแดนให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะคะ วันนี้ฟ้าก็ถักดอกไม้เนาะ ทำดอกไม้นะคะทำทำดอกไม้เออ ถักดอกไม้ไหมพรมนะคะเพื่อนๆนี่ ถักดอกไม้ไหมพรมแก้เครียดแก้เหงานะคะ อยู่บ้านคนเดียวนะคะข้างนอกก็หิมะตกเนาะ ข้างนอกหิมะตกอากาศหนาวฟ้าก็เลยนั่งถักดอกไม้นะคะ เอาไว้เป็นของฝันของฝากให้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เขาวันเกิดวันอะไรงี้ฟ้าก็ ทำจัดเป็นกระเช้าให้เพื่อนๆนะคะนี่ค่ะ ก็นี่ก็คือชีวิตที่แก้เหงานะคะนี่มันเป็นสิ่งที่ทางออกที่ดีที่สุดของเราอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะเพื่อนๆมันก็ถักดอกไม้ก็เพลินๆดีไม่ต้องไปเออ ไม่ต้องไป ไม่ได้ไม่ไม่ต้องไปเออซีเรียสอะไรมากไปก็เพลินนะคะถักแบบนี้ก็เพลินดีนะคะเพื่อนๆนี่ อยู่คนเดียวก็ถักเพลินดีนะคะวันนี้ลูกสาวมาหานะคะ ลูกสาวมานอนด้วยสองสามคืนเนาะป้าก็อยู่คนเดียวนะคะห้องเล็กๆนะคะเพื่อนๆก็ห้องก็สี่เหลี่ยมเล็กๆไม่ได้มีมีมีโซฟามีเตียงนอนแล้วก็มีห้องน้ำก็มีห้องครัว เล็กหน่อยๆอยู่คนเดียวนะคะเพื่อนๆอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเนาะ หลังจากที่ แยกออกจากมาจากเอ่อแยกจากสามีเนาะ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแชร์ชีวิต อยากเล่าอยากระบายนะคะอยู่คนอยู่คนเดียวเนาะ ก็อยากเล่าอยากระบายให้เพื่อนๆได้ได้เอ่อได้รับรับทราบรับชมว่าการชีวิตอยู่ในประเทศเยอรมันเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ป้าก็จะเตรียมตัวเข้านอนนะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานนะคะติดโควิดมาสองอาทิตย์นะคะเพื่อนๆอยู่คนเดียวนะคะติดโควิดมาสองอาทิตย์เพิ่งจะเพิ่งหายแล้วลูกสาวก็มาหานะคะก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ